สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม กรานาโด เอสปาด้า นะครับ แล้ววันนี้นะครับเนื่องจากว่าสัตว์เลี้ยงของผมนะลูกกระเจี๊ยบนี่นะครับ ขาดแคลนอาหารนะครับ ที่เขาให้มามันหมดแล้วเนาะ ก็เลยต้องหาอาหารมาให้กินนะครับ ก็เลยต้องไป ซื้ออาหารก่อนนะครับ โอเคเรามาดูกันเนาะ ถ้าจะซื้ออาหารนะครับอาอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้เนาะแต่ผม จะใช้วิธีนี้เนาะ เข้าไปตรง cash shop นะแล้วก็ผมก็จะมาซื้อตัวเฟโซเนี่ยนะ มันบอกว่าเราจะได้สองเป็น moonstone นะมันก็จะได้เป็น ตัว moonstone ที่จะเอาไปขายเป็นตัวเฟโซ shop ตัวนี้นะ นี่ครับผมก็จะไปซื้อ pet food เนาะ แต่บางคนนะครับเขาก็อาจจะชอบแบบว่าซื้อเป็นสามสิบวันเนาะ อ่า cash shop นี่นะครับเป็นสามสิบวันเนาะ มันก็ประหยัดกว่าหรือเปล่า ไม่รู้นะแต่ผมก็จะเลี้ยงไอ้ลูกเจี๊ยบนี่ไว้นะครับ โอเค ก็มาดูกันเนาะว่ามันจะเปิดได้อะไรบ้างนะอ่าผมก็มีของแล้ว ซื้อมาแล้วสิบอันนะครับ ก็ทีเผลอไปก่อนเลยละกัน หนึ่งอันนะครับ กดใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วก็ได้มาอีกหนึ่งอันนะครับ กดครับทิ้งช่วงเวลาไปหน่อยนึงอะไรอะ คอมแบทนวล เวอร์เทรันเจ็ดวันนะครับ เออ อยากได้ moonstone มากกว่า รัวอีกทีนึงละกัน ไม่เอาวันนี้ โอ้โห เอาเยอะกว่านี้ได้ไหม ที่เหลือกด auto ไปเลยละกัน สามอันรวด โอ้โห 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 อ่า Family Summon Score โอ้ กดทีละอันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมาดูนะว่าผมได้อะไรบ้างเนาะเมื่อกี้เหมือนจะได้ moonstone มากี่อันเนี่ย ผมมีอยู่แล้วบ้างแล้วนะครับ ได้มาสิบสาม สิบสองนะอ่าก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมจะไปขายเนาะแล้วผมเห็น เออของอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะลองกดในวันนี้นะครับ มา อ่า ก่อนอื่นต้องไปขายก่อนนะ เอา moonstone ไปขายนะครับ sell เนาะ สามสิบสองอันขายหมดเลยละกันนะครับ ได้มาสามแสนผมมีแสนกว่าอยู่เมื่อกี้ผมลองเล่นไปแล้ว หน่อยนึงเนาะ ก็ sell หมดเลยละกันนะครับ มีอยู่สี่แสนสองหมื่น หนึ่งพันเฟโซเนาะ ผมมาเจอนี้ครับ มันโดนอกโดนใจมากเลย บอกตามตกตามตรงเลยเนี่ย กล่องอันเดรีย black costume นะ มันเป็น costume อ่ะ เฮ้ยแต่ผมไม่รู้ว่ามันได้เป็นวันหรือว่ามัน มันได้ถาวรอ่ะ ผมจะกดแค่ห้าก่อนดีกว่าเนาะ เผื่อไว้เนาะ ถ้าเกิดว่ามันได้เป็นแบบ ไม่ถาวรผมก็ไม่กดต่อเนาะ มันไม่โอเคอะครับ ก็แสนห้าเนาะ ซื้อมา เรามาดูกันนะครับว่ากล่องอังเดรเนาะ เอ่อ อันไหนวะ อ้าว กล่องมันอยู่ไหน อ๋อ อยู่ในเฟโซ ของเฟโซช็อป อันนี้มั้ง แคชช็อป นี่นะครับ เปิดก่อนเลยหนึ่งอัน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเหมือนกระจอกงอกง่อยอย่างนั้นวะ ใส่เลย โอ้โห ทุเรศทุลัง ทุเรศทุลังจริงนะครับผม กดอีกทีนึงครับรัวเข้าไปดิ เฮ้ยปีก ได้ปีก ได้ปีกครับปีก ยังไงอะ ของถาวรไหมเนี่ย กดลอยก็อีกทีนึง อือหือธง เออหือถาวรดิมันเป็นถาวรเออกดอีกทีครับ อะไรอะ ปีกอีกแล้ว โอ้โห ปีกเดิม เอาสิครับ กดอีกทีนึงแล้วการได้อะไร โอ้โห ดาบแทงหลังนะครับ โอ้ ก็ดีอยู่เนาะ ได้ปีกมาสองอันนะครับ แล้วก็มีอันนี้ติดหลังมาอันนึงเนาะ เฮ้ย แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่ามันมีอะไรบ้างอะครับ เออ ไอกระถางต้นไม้นี่ผมว่ามันเกะกะเนาะ ไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่เลย แต่ปีกนี่โอเคอยู่นะครับ ผมขายได้ไหมอ่ะ โอ้ ขายไม่ได้นะครับ ไม่สามารถขายได้เนาะ อยากได้ปีกนู้นนะครับ ปีกนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ปีกนี้อยากได้ปีกนี้ ปีกนี้ได้ไง โอ้โห ถ้าผมกดอีกห้าอันมันจะ มันจะมีของกระจอกง่อยๆพวกนี้ออกมาเยอะไหม ปีกดำก็ได้ อยากได้ปีกดำ เดี๋ยวผมไปกดอีกห้ากล่องแล้วกันนะครับ ไหนๆก็กดแล้วเนาะ เออ มา ถึงมันจะแลกไม่ได้แต่มันก็เอามาใส่ได้นะครับ อ่า เฟโซช็อปนะครับ อีกห้า ผมจะรัวเลยนะคนนี้จัดแบบ ผมพูดคำว่ารัวทีไรเมื่อกี้มันห่วยทุกทีเลยกดทีละอันนาทีเผลอ โอ้ธงนะครับ แต่เป็นธงคนละสี เป็นธงสีนี้ อีกทีหนึ่ง เฮ้ยปีก ปีกใหม่ ปีกใหม่แต่ก็ไม่ได้สวยงามเท่าไหร่ กดอีกทีหนึ่ง โอ้โห ทีนี้ธงสองอัน เฮ้ย อันนี้ใส่ไม่ได้เหรอ มันคืออะไรอ่ะ ของ fighter อ๋อ ที่ fighter เท่านั้นนะครับ สองอันรัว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 เข้าไป เฮ้ย ปีกเล็ก ได้ปีกเล็กนะครับ ปีกเล็กก็น่ารักนะ แต่ปีกใหญ่สวยกว่านะครับ แล้วก็มีอันนี้เนาะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห แทบมองไม่เห็น โอ้ ก็ อืม อย่างน้อยก็ได้ปีกนี้มาเนาะ แต่มันก็ยังไม่สวยอ่ะ มันก็ยังไม่สองแสง นะ <laughs> อ่า ไหนๆก็ไหนๆ ขออีกสักสองงานแล้วกัน <laughs> อ่า สองงานแล้วกันนะครับ อืม เรามา ค่อยๆดีกว่าเนาะ ขยับมาริมทะเลหน่อยดีกว่านะ เผื่อที่มันจะกดทีนึง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ปีกนี้ โอ้โห ยังแรมเลย ใกล้ใกล้ใกล้ทะเล ใกล้ทะเลครับ ใกล้ทะเล ติดทะเลเลย ติดทะเล ผมอยู่ ผมชอบทะเล ติดทะเล อีกสักที โอ้โห ปีกนี้ อือหือ หม่นหมองเลยครับอันนี้ แต่ก็ยังมีแสงอยู่บ้างนะ หนึ่งจึงหนึ่งอันเนี้ย อันนี้ก็มีแสงนะครับ โอ้โห แต่อันนี้ เป็นไงล่ะครับแปดปีกอะครับ แต่บอกเลย สวยอย่างเดียวครับ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นนะ แต่มันเหมือนจะเอาไปใส่เอฟเฟกต์ได้ป่ะ เดี๋ยวขอลองศึกษาดูหน่อยนะครับ สายแฟชั่นต้องมานะครับ แบบนี้ แต่ทำไมมันมีแต่ปีกอะมันไม่มี costume ที่เป็นเสื้อผ้าบ้างหรอ โอ้ย อย่างสวยอะครับ ปีกนี้ ยังไงยังไงเด่นเด่นเลยครับ อือหือ คืออาหารน้องกระเจี๊ยบนี่คือกลายเป็นเรื่องรอง <laughs> เรื่องหลักคือมาหาปีกใส่นะครับ มาดูกัน อือหือ โอ้โห สวยครับ ยังไงอะ ได้ปีกแล้วนะครับ น้องกระเจี๊ยบก็มีอาหารกินอยู่ น่าจะอยู่ได้สักครึ่งเดือนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆเนาะ อ้อ แล้วก็มีคนบอกผมว่าต้องไปทำ quest เนาะ ตอนนี้ผมก็กำลัง ศึกษาอยู่นะ เพราะว่าบางอันมันเขียนไม่ค่อยละเอียดนะครับ แบบ ผมเข้าไปทำแล้วมันก็ไม่ผ่านนะเนาะ เออ เดี๋ยวยังไงว่า ได้ตัวอะไรดีๆอ่ะ quest ไหนที่ได้ตัวดีๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอามาลงแล้วเอามาอธิบายเนาะ เดี๋ยวผมขอลองไปทำก่อนนะ เพราะว่าบางทีอ่ะ ผมเข้าไปทำแล้วมัน มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่มันเขียนเอาไว้อะครับ เออ นะ เดี๋ยวขอผมไปลองทำดูก่อนดีกว่านะ มันจะได้เอามาอธิบายได้เห็นภาพมากกว่านะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันนะ